สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมเด้อครับผม บ่าวเฒ่าพามาตามต่องวดของยายน้อยครับ งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2565 ครับ มาฟังมาเบิ่งนำกันเด้อครับ มื้อนี้ครับยายน้อยเพิ่นไหว้ปู่ย่าเด้อครับผม ครับ ถ้ามาฟังมาชมนำกันครับ ว่าเพิ่นจุดธูปครับ ได้ตัวใดเนาะครับเนาะ แล้วก็ไปฟังนำกันว่ายายน้อยฝันได้ต่องวดบ่ครับ ไปฟังไปชมนำกันครับ
ขอได้ขอดี ขอลำดีลำไรก็สิเป็นคือจังเพิ่นว่านี่ล่ะ
ครับ
วันนี้เพิ่นก็บอกว่า เลขมันสิมาเป่าเด้อลูก
ครับ
ลูกยายน้อยก็เลยเป่าตัวใดล่ะพ่อว่าซั่น เอ้าว่าซั่น มันแย่งรถกัน
ครับ
เช่นเสื้อ เอ้า มื้อนั้นเพิ่นที่เพิ่นบอกยายน้อยว่า
ครับ
สิบอกมึงสามก่อนเด้อ เพิ่นว่า ยายน้อยเลยบ่บอก
ครับ
เออ ฮู้แล้ว บาดนี้มื้อคืนนี้ เอาซะ สั่นอันน่ะ บอกให้มันแล้วซะ คันเขาถ่า
ครับ
334 เด้อ เพิ่นว่าแต่ว่าอย่าลืมเลขพ่อเด้อ
334
เลขที่พ่อติดสินบนเขาไว้ 02 เพิ่นคือว่าจังซั่น
ครับ
เอฟซี
ครับ
เพิ่นคือว่าจังซั่น
ครับ
คือยายน้อยก็ว่าคันเป่านี่สิมา 33 บ่ 33 กับ
ครับ
88 ก็ดี 3 กับ 8 มันตัวเดียวกัน แม่นบ่
ครับ
เออ แต่ว่าเลขธูปเสี่ยงทายให้น่ะ บ่ทันได้เบิ่งดอกว่าเป็นอีหยัง
ครับ
ว่าจุดคือจัง
ครับ เดี๋ยวจะ
ดอลลาร์เห็นนี่ล่ะแม่น้อยก็บ่ทันไปเบิ่ง
ครับ
คือจุดธูปก็บ่ทันได้เบิด
ครับ
หั่นล่ะ
ครับ
ก็เลยบ่ทันได้ไปเบิ่งว่าเป็นตัวใดจังซี่นะ นั่นล่ะ ปู่เพิ่นก็เว้าจำนี่ ยังฟังแต่เสียงนก
ครับ
แต่ว่านกมันก็มาแล้วล่ะมื้อเช้า แต่ว่ามันเหล็กไหลเสียงเกียงกระจาย คือว่าย้านยายน้อยบ่ได้ยิน ยายน้อยหูบ่ค่อยดีปานใดจังซี่นะเพิ่นไปแล้วล่ะ
ครับ โอ้
ไปแล้วล่ะ เดี๋ยวหาเพิ่นวนมาอีก
เอา
ได้บอกเนาะ
นกตัวที่ฮ้อง 09 นั่นล่ะมา
จังว่าโค้งสุดท้ายมาหายายน้อย ยายน้อยเพิ่นว่า เอา ปิดคลิปแล้วมียายน้อยมีแนวจะเว้าสู่ฟังว่าซั่น
เออ
เพิ่นว่าบ่าวเฒ่าดอลลาร์แม่หมู
เออ
มีนกมาอีกตัวว่าซั่นครับท่านผู้ชมครับ หลุดมาฮ้อง เป็นนกตัวใหม่ แม่นบ่ยายน้อย
ตัวใหม่ตัวผัวเมียกันนั่นล่ะที่เพิ่นมา ตัวที่เพิ่นมาฮ้องคู่ใส่กัน 19
ครับ
19 น่ะนกตัวนี้มาฮ้องผู้เดียว
ครับ
09
ครับ
ยายน้อยว่า ว่าซั่น ยายน้อยว่าเนาะ เอฟซีเนาะ ตัวเลี้ยงเนาะ
ครับ
ก็ยายน้อยสิบ่อยากให้เพิ่นลงคลิปให้เบิ่ง เพิ่นว่า โอ้ย ยายนี่มาเว้าหลายแท้จังซี่นะ
แม่น
คนเว้าหลายอยู่แล้ว เกิดเฮาไปเว้าอีก แม่นบ่ดอลลาร์ เอฟซีต้องเข้าใจยายน้อย ใครแม่นยายน้อยบอกว่า เออ เว้าบอกเพิ่นไปโลด คนก็สิถืกหลาย
ครับ
ถืกนำยายน้อยอยู่แล้ว เพราะว่าเลขตัวนี้คนมักแม้แต่ตัวยายน้อยก็ยายน้อยยังมักเนาะ
ครับ
แต่ว่ายายน้อยก็ถืกอยู่ บ่ได้ดอก บ่ได้คืนดอก บ่ต้องไปถืก
จังว่า
เว้าได้ถืกตัวไหน
ก็คุยกับยายน้อยว่า เอ้า ยายน้อย คือบ่ให้ลงในคลิปว่านกเพิ่นมาฮ้องอีก ยายน้อยเพิ่นว่าบ่อยากให้บอกหลายโต บอกแล้วคือบอกเลย
บอกแล้ว มันเสียเงินหลายจังซี่แม่ เอฟซี บอกแล้ว โอ๊ย มึงไปซื้อนำอีกกันจังซี่นะ เกิดบ่เข้าแม่นบ่
ครับ
มันก็หลายตัวไปจังซี่แหม ยายน้อยว่าแหม เออ
ไอ้ความฝัน ฝันว่าจังใดก่อน ยายน้อยฝัน
ฝันว่าจังซี่ปู่เพิ่นนั่นว่า
ครับ
ปู่เพิ่นนั่นว่า เอ้า พ่อก็ยังว่าถ้าพ่ออีกจักหน่อยบ่ได้บ่ แบบจุดมื้อแลงนี่ มื้อคืนนี่จุดธูปแม่นว่าพ่อ ข้าแจงก็ให้ลูกโลด บ่ต้องไปรอดอก เพราะว่าเอฟซีเพิ่นได้เบิ่งแล้วเพิ่นไปซื้อลอตเตอรี่เป็นหน้าเป็นหลัง หาซื้อเลขซื้อหยังจังซี่นะ ซื้อลอตเตอรี่ บอกเราไปหยังพ่อว่าซั่น เอาบอกก็บอก กูบอกมื้อนั้น 3 แม่นบ่ บัดนี้ 34 เด้อ 334 เพิ่นว่า
ครับ
แต่เลขเก่าเฮาก็อย่าลืมเด้อลูกว่าซั่น
ครับ
2 มัน เพราะว่าบางหนึ่งอัน เพราะว่าติดสินบนเขาน้อยโพด พอติดสินบนเขาน้อยโพด เขาหลายกว่าเฮาเพิ่นว่าเขาก็ได้รางวัลที่หนึ่ง
ครับ
โอ้ย ของเฮาโลดมีแต่หกก็มีสองไว้พอนี่ละ บ้านนี้ละมันสิเอาแม่นของเฮา ว่าซั่น ให้ระวังเด้อ เอฟซี 02 นี่
ครับ
ยายน้อยบอกเลย คันเพิ่นว่าจังซั่น
ครับ
ว่าเลข
เดี๋ยววันนี้ไปเบิ่งเลขธูป
ไปเบิ่งเลขธูปเนาะบัดเนาะ
ครับ
เลขธูปกัน
มายายน้อยก็บ่ทันได้เห็นนี่ เอฟซีพามาเบิ่ง
ครับ
มาเบิ่งนำกันจักสิตัวใด ขอปู่เพิ่นให้แล้ว เป่าขึ้นมาเป่าบ่คือกัน
อัน
ได้ล่ะ 8 8 8 8
ครับ นี่ครับ
กันนะคะคุณผู้ชม
เอฟซียายน้อยว่า 3 กับ 8 ตัวเดียวกัน มันเป็น 880
ครับ
อ๋อ นะครับผม 880 นะพี่น้องนะครับ
แม่นค่ะ
ไอ้คุณยายน้อยทำพิธียังครับนี่
อันเลี้ยงปู่ตา
อ๋อ เลี้ยงปู่ตานะครับผมนะครับ
880 ค่ะ
ครับ 880 เด้อครับ เลขธูป
คุณยายน้อยบอก 334
334
แต่ว่าเลขธูป 880 อ๋อ
ครับ นี่ครับ
ตัวเดียวกันพี่น้อง 8 กับ 3 เพิ่นว่านะครับ
ค่ะ
นี่ครับ เบิ่งชัดๆครับผม 880 เลขธูปของคุณยายน้อยนะครับพี่น้อง นี่ครับ นะครับ
เลขก็งามอยู่เนาะ
ครับ
ค่ะ
นี่ครับยายน้อยเพิ่นทำพิธีสรุป
เอา ครับท่านผู้ชมครับ แคปเอาครับ เห็นชัดเจนครับผม
ครับ เพิ่นทำพิธี
880
ปู่ตานะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
แน่จังน้อยนะพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้
มื้อนี้มีงานแต่ง
งานแต่งเลยงานบวงสรวง
งานแต่ง งานแต่งบ่ยายน้อยครับมื้อนี้ มีงานแต่ง ครับ
สวง
อันนี้ไหว้ศาลปู่ตาหรือศาลปู่ย่าครับยายน้อย ศาลปู่ย่าเด้อครับท่านผู้ชมครับ
ปู่ทรัพย์ย่ารวย
ปู่ทรัพย์
เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเลขไปนำกัน
ครับผม
ตัวเลขที่คุณยายน้อยเพิ่นได้ฝันนะ เดี๋ยวให้บ่าวเฒ่าเขียนเนาะ
เดี๋ยวจัง ครับผม
แล้วก็เลขธูปนำนะครับผม
แม่น
ได้ยินบ่ เอฟซี
ครับ
เสียงน้อยๆ แหลมๆ นั่นเพิ่นสิมาดิ
ครับ
คันมีเสียงดังนี่เพิ่นสิหนีเลย เพิ่นสิบินขึ้นอยู่สูงๆ เลย
ครับ
เห็นแล้วครับเมื่อกี้
บ่แม่นนกกระจอกเด้
แม่น ตัวน้อยๆ
เออ ตัวน้อย
จักนกอีหยังตัวน้อยๆ เมื่อกี้ผมเห็นอยู่หั่น
เออ นี่ละ นั่นละ
ได้ยินเสียงอยู่ว่าจะงอตั้งใจฟังนะเมื่อกี้ครับแม่น้อย
ตั้งใจฟัง
คันมีเสียงรบกวนนี่ล่ะเพิ่นสิบินจังซี่ล่ะ
ครับ
เอาเบิ่งเสียงเงียบ นี่ เห็นบ่นี่บินมาวนอยู่เลาะหลังคานี่ บ่แม่นเสียงนกกระจอกเด้
ครับ แม่นครับ บ่แม่น
กระจอกมันฮ้อง แต่มันกระจอกมันฮ้องก๊อบก๊อบก๊อบ อันนี้มันจี๊ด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  เสียงแหลมๆ
ครับ เสียงแหลม ตัวน้อยๆ หนึ่ง
ตัวบ่ใหญ่ไง
ตัวส่ำนิ้วโป้ง
เออ ส่ำนี้นี่ล่ะ นี่ล่ะ นี่ล่ะ
เห็นแล้ว
เห็นแล้ว เห็นแล้ว
พี่ดอลลาร์เห็นแล้ว
ครับ เห็นแล้วครับ
แต่ว่ามื้อนี้เสียงดังเด้อครับ อาจจะบ่ได้ยินแม่น้อยเพิ่นว่าเพิ่นมาแล้ว
โป้มือนี่แม่ ท่านอยู่ข้างนี่แม่
เออ นี่ล่ะ ก็แม่น้อยจุดธูปบอกคนว่า คันจุดธูปแล้ว คันเลี้ยงพ่อแล้ว พ่อให้นกตัวนั้นมาฮ้องให้ได้ยินเด้อ
ครับ
พร้อมโลด ได้ว่าจั่งซี้
ครับ แต่ว่าเพิ่นก็มาแล้วเนาะแม่น้อยเนาะ
มา แต่ว่าเพิ่นบ่ฮ้อง
มันเสียงดัง เสียงรบกวน
ค่ะ
ครับ
เสียงดังเพิ่นสิบ่ฮ้อง
เพิ่นกำลังทำพิธีอยู่เนาะค่ะเนาะ งานแต่ง
สู่ขวัญ
สู่ขวัญงานแต่ง ครับ มื้อนี้แม่น้อยเพิ่นก็ไหว้ปู่ย่าเด้อครับท่านผู้ชม พอดีครับ มาก็ได้ทั้งความฝันแม่น้อย และก็เลขธูปแม่น้อยขอนำปู่นำย่านำ กับพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนแนวทางของยายน้อยไว้ให้
เพิ่นเป่า ครับ เพิ่นก็เป่าอีหลี แต่ว่ายายน้อยก็บ่เห็นบ่แม่
ครับ
แม่น
ดอลลาร์บ่าวเฒ่ายายน้อยก็ว่า 3 กับ 8 นี่ตัวเดียวกัน
ครับ
ค่ะ
มันก็ 8 ยายน้อยบ่ทันได้เบิ่งนี่ ครับ เห็นบ่ กลัวน้ำหอมอยู่พวกเจ้ามาเห็นบ่
ครับ
คุณยายน้อยเว้าตั้งแต่มื้อวานนี่แล้วว่ามันเป่า
เออ
ครับ
เพิ่นบอกว่า
แม่น
เออ
เพราะว่า
บ่ฮู้ว่าเป่าหยัง
มื้อวานแวะมาหาแม่น้อยครับ มาหลังวันหวยออกเลยมาพูดคุยกับแม่น้อย แม่น้อยเพิ่นว่าทันได้ฝันเด้อว่าซั่น ถ้ารอมื้อนี้ว่าซั่น แม่น้อยเพิ่นว่าจังมาใหม่ นี่แหละครับ มื้อนี้จังมา
ความแน่ใจนะนะ
ครับ
เฮาก็แน่ใจล่ะ แต่เฮาก็บ่รู้ว่ามันสิออกตัวใดเลขเนาะ
ครับ
แต่ยายน้อยก็แน่ใจของยายน้อยคือเก่านั่นล่ะ
ครับ
แม่นงวดบางหนึ่งมันสิบ่ถืก คันแม่นยายน้อยให้อันเอฟซีเพิ่นปล่อย อันนั้นยูทูบเพิ่นปล่อยก็บ่แน่ดอก
ครับ
อาจจะถืกหลายคัก คนแม่นบ่ อันดอลลาร์
ครับ
ปล่อยยายน้อยน่ะก็จักมันมีหยังดลจิตดลใจ โอ้ย อย่าปล่อยเถาะว่าซั่น
แม่น
ความหมายคือว่า คือว่าผู้ทุนหน่อย
ครับ
คันได้ยินว่าเอาไปซื้ออีก คันเกิดบ่ถืกก็จะ โอ้ย คือสิเสียซ้ำ คือเจ้าของเหี่ยวข้าวที่เจ้าของบ่มีเงินจังซี่นะ
ครับ จังว่าคุยกับแม่น้อยว่าแม่น้อย แม่น้อยคือบ่ให้ผมลง แม่น้อยเพิ่นว่า อย่าไปลงเถาะ มันสิหลายโต เฮาเว้าเฉพาะเฮา แม่น้อยเพิ่นว่า มื้อมาโค้งสุดท้าย แม่น้อยเพิ่นว่านกเพิ่นมาอีกเด้ ว่าซั่น บ่าวเฒ่า ดอลลาร์แม่หมู เพิ่นมาฮ้องบอก 909
เออ ฮ้องซ้ำนั่นล่ะสองเที่ย
ก็เลยบอกว่า เอ้า แม่น้อย คือบ่เว้าในคลิปให้ได้ลง แม่น้อยเพิ่นว่า มันสิหลายโต เพิ่นว่า เฮาก็เอาโตที่เฮาให้เพิ่นไปแล้วละ ว่าซั่น แต่ว่าอันนี้คุยกันข้างนอกเด้อครับท่านผู้ชม
แม่น
ครับ
อาจสิเกี่ยวกับดวงนะ ครับ
เกี่ยวกับดวง เพราะมันมีแนว
ครับ
บ่เลี้ยงเพิ่นแล้วบัดนี้ ก็สิคือสิเพิ่นสิเปิดโอกาสให้เฮาล่ะ
ครับ
เพราะว่าปู่ 46 น่ะไปหาเพิ่น
ครับ
ถ้าคนงานที่สิไปอันเมืองนอกไปเบิ่งเพิ่นแล้วว่าดังๆ ฟังสัตว์สิ
เอาครับท่านผู้ชมครับ ยายน้อยฝันแม่น ฝันได้ต่องวดเลยเด้อครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ครับ ยายน้อยเพิ่นครับ ไหว้ปู่ย่าเนาะครับเนาะ ได้เลขธูปนำครับ เอานี่ครับผม งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2565 เลขความฝันยายน้อย 334
แม่น
เนาะยายน้อยเนาะ
แม่น
ปู่เพิ่นย้ำว่า อย่าลืมอย่าถิ่มตัวเก่า
จ้า
2002
จ้า
เนาะครับ แล้วก็เลขธูปครับนี่ครับ ยายน้อยแม่น้อยเพิ่นไหว้ปู่ย่า 880 ตามที่ไปถ่ายให้เบิ่ง
จ้า
เนาะยายน้อย
จ้า
ครับ เลขนก เดี๋ยวจังรอเด้อครับท่านผู้ชม
จ้า เพิ่นบินมาแล้ว เพิ่นบินมาแล้ว เอฟซีบินมาแล้ว
ครับ
มาแล้วพี่น้องเห็นแล้วนะครับ
ดอลลาร์เห็นแล้วนะ ดอลลาร์เห็นผู้เดียว
ได้ยินเสียงแล้ว แต่ว่าเสียงเครื่องมันดังนะครับผม
เพิ่น ครับ
ตัวใหญ่ป่ะพี่ดอน
ตัวน้อยๆ ส่ำนิ้วโป้มือนี่
ครับ เอาก็จัง
ยามฮ้องตัวน้อยๆ ยามฮ้องเสียงใหญ่เด้อ
ครับแม่น้อย ครับผม จังมาตาม
จ้า
อีกบ่กี่มื้อ น่าจะ 2 มื้อ 3 มื้อ จังมาหาแม่น้อยเนาะครับเนาะ มาเอาแนวทางนกนำกัน จะฮ้องตัวใดครับ งวดที่ผ่านมานะครับ น่าเสียดาย รอบสองโค้งสุดท้ายเพิ่นมาฮ้อง แต่ว่าแม่น้อยเพิ่นว่าบ่ลง เพิ่นว่ามันสิหลายโต
เดี๋ยวแบบนี้สิบอกดอก
ครับ
สิบอกบ่ปิดดอกมาปู
เอาคลิปนี้ฝากไว้คือเก่าครับ ขอบคุณแม่น้อยเด้อครับผม ท่านผู้ชมครับ จังใดก็ให้ได้โชคได้ลาภนำกันครับ มื้อนี้ก็มีโอกาสดีครับ แม่น้อยเพิ่นไหว้ปู่ไหว้ย่าเนาะครับเนาะ มาเอาโชคนำกันนำปู่นำย่าครับผม นี่ครับ แคปเอาเด้อครับผม ครับ
บินเซี่ยวมานี่แล้ววันนึงหั่น
นี่ครับ 880 ครับ นี่ครับ เลขธูปนะครับผม ครับ
นั่น
นี่ครับ
อยู่นี่นี่นี่ รอโอกาส
นั่นครับ นี่ครับ เสียงนกเด้อครับท่านผู้ชม
โอ้ นี่ตัวน้อยๆ นั่น
แม่น
เอาครับ คลิปนี้บ่าวเฒ่าฝากไว้ส่ำนี้เด้อครับ ฝากไว้คือเก่า อย่าเจ็บอย่าจนครับพี่น้อง เงินไหลนองทองไหลเข้าสู่คนครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีครับ
คันมัน